นะวันนี้
นะ
ไลฟ์หน่อยวันนี้เปิดของเล่นสองกล่องละ
ไลฟ์หน่อย
เมื่อเช้ากล่องเด็ก
ไอ้เมื่อเช้าผมไม่ได้ยุ่ง
อ๋อก็ให้เขาเปิดเองไง
เออ
เด็กเขาตื่นเต้น
เมื่อเช้าผมไม่ได้ยุ่ง
อันนี้คนแก่ตื่นเต้น
อ่ะโปรดทราบครับคนอยู่เมืองไกล มีคู่แฝดละ
โพสทราบมีคู่แฝดแล้ว
มีคู่แฝดเอ้ยเป็น triple เพราะว่ามีพี่เถียนด้วยไงเป็น triple ละ
มีมีคนมาขี่ด้วยแล้ว
เครื่อง ที ซี อาร์ ใช่ไหมครับ
กลุ่มนี้เขาจะแบบรุ่นนี้เลย
จริงผมก็ดู
จะได้ดีใจ
ก็ดูรุ่นนี้ทุกวันอยู่แล้วนะแล้วผมก็
แต่รุ่นเนี้ยเบาเบากว่าเบากว่าตัวตัวนู้นเยอะ
บอกว่าตัวสีเทาใช่ไหม
ใช่เบากว่าเยอะ
เบากว่าเยอะ
ตัวนี้ก็เป็น Giant TCR Advance Pro นะครับ รุ่นเสากระโดง จังหวะประกอบใหม่แล้วเราก็จะใส่ setup เป็นชุดเกียร์ Slam Force Group Set แล้วก็ใส่ล้อเป็นวิปคาร์บอนนะครับล้อห้าสิบเดี๋ยวเรา ส่งรูปเสร็จแล้วส่งไปให้ดู นี่คุณพอเข้ามาดูนะเนี่ย
นะ
ตอนแรกเนี่ยจะเชียร์ให้เหมือนคุณพอเป็นโพเพลอะเขาเปลี่ยนเป็น ที ซี อาร์ เน้นเบานะครับ อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดสิเส้นนั้นอย่าเพิ่งตัดตัดทีหลัง พอรอกี้เราก็ใส่เฟืองให้เขาแล้วเนี่ยนะ
อืม
ล้อเตรียมให้หมดแล้ว ก็เปิดของเล่นใหม่นะครับเป็น Giant ดูเนื้อสีครับ ตอนนี้ตัวนี้จะเหลือแต่ไซส์ S อย่างเดียวนะครับไซส์ S ก็จะอยู่ ห้าสิบสาม จุดห้า นะครับ ตัวส่วนท่อนั่งเนี่ยจะอยู่เอ่อสี่สิบหก เซน ตลับ เดี๋ยวขอตลับเมตรก่อน เดี๋ยวนะจับก่อน จับไปจับให้หน่อยจับตรงนี้จับตรงข้างล่าง อืม สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ไซส์ S ท่อนั่งอยู่สี่สิบสี่ก็แปลว่าไซส์ เอ็กซ์ เอส อยู่สี่สิบสองที่น้าขี่อ่ะ
อืม
น้ากลับด้าน เอาระวัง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  ขยายใหญ่ แต่อย่าลืมเช็คน็อตเช็คน็อต
รู้ ครับผม
กับน็อตสับจานนะ
ครับ ครับผม แต่ให้ตรงดิครับ แต่ให้ตรงดิครับ
ขยายสิครับ
อย่าเอาแต่เล่นดิครับ
ไม่เล่นเลยครับขยาย ดันมา
เอ้า
ไอ้จักรยานสีเหลืองนี่ของพี่เหรอพี่
ของแม่เขาเอามา
ฮะ
service มันล็อก
ผมไป
ออฟโฟ
หาจักรยานยืม อะไรก็ได้ยืมไปเอาตังค์มาจ่ายพี่ เพราะผมเดินมา
ขี่มอไซค์เป็นเปล่าอ่ะ
เป็น
ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหม
นั่นน่ะเอาคันนู้นไปก็ได้กุญแจเสียบอยู่ แต่คันนี้ไม่ได้มันล็อก
อ๋อได้ครับอะไรก็ได้เพราะว่าผม เซียนเงินสด ในในแบงค์ไม่มีเงิน
อ๋อ เอามอเตอร์ไซค์ไปนู่นน่ะ
เป็นเสากระโดง
สีฟ้านะฮะ
ผมดูพี่ก่อน
เปิดของขวัญเนี่ย มาดูซิปึ๊บโอ้โห
เฮ้ยความจริงคุณน่าจะตัดเองนะ
เอามา
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนลอยอย่าเพิ่งเลย
<laughs> คุณน่าจะตัดเองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะงานเข้า
เดี๋ยวงานเข้า
ใจเย็นๆ
ผมเด๋ออะไรพวกนี้อยู่แล้วพี่อย่าให้ผมได้ต้องทำอะไรที่มันแบบ
ตัวนี้น้ำหนักเฟรมเบามาก
มีผล
ตัวเนี้ย
ยกเมื่อกี้พอยกไปปุ๊บพอยกยกคันทดลองปุ๊บนี่ร้องเลย บอกว่าจะเอาคันอย่างนั้นต้องมีสองแสน
เนื้องาน
เอาตังค์จากไหนมาพี่
ไม่ใช่
เวลาอย่างนี้
นี่
เนื้องานดีมาก ดีเชีย
นี่คันคันนั้นก็เจ้าของเอ่ออะไรอะมาถึงปุ๊บก็มาขี่รอบ
ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับตัวนี้ก็
มาถึงก็ขี่ใช่ไหมขี่ปุ๊บก็เปลี่ยนชุดขับเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
เป็น Giant
แล้วก็กลับไป
TCR advance
เสร็จแล้ว
ตัว เอส แอล ครับ ป
เอ่อ
ี
แล้วก็จะโทรมาสั่งเลย
สิบเจ็ด
เฮ้ยเปลี่ยนนี่กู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 กูหาเงินก่อน
ราคาตอนนี้ก็โปรอยู่เฟรมอยู่ราคาสามหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ
เขาถึงบอกว่าคันนั้นน่ะสองแสนอ่ะ
ผมว่าเดี๋ยวของผม